สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องตกปลานะครับหลิว K9 นะครับเป็นช่องตกปลา เล็กๆนะสนุกๆนะครับพร้อมกับสาระความรู้นะครับที่จะ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับนักตกปลาทุกท่านนะครับได้ไปปรับเปลี่ยนปรับใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคต่างๆนะครับในการตกนะฮะ วันนี้นะครับ ไม่ได้พาทุกท่านมาตกปลานะครับ พอดีนะครับพอดีในเพจนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube หลิว K9 นะครับแล้วก็ Facebook เพจหลิว K9 นะครับมีนักตกปลามือใหม่นะฮะหลายท่านนะครับ ยังไม่ทราบนะครับว่าการตกชิงหลิว แบบไม้ตาย คืออะไรนะครับการตกไม้ตายนะครับ ถ้าเราถ้าเป็นมือใหม่นะฮะ ถ้าเป็นมือใหม่ชิงหลิวจึงเริ่มต้นนะครับ ก็จะไม่ทราบนะครับว่า ไม้ตายคืออะไร แล้วก็ balance คืออะไรนะครับ balance แตะ balance ลอยนะครับ กินดิบอันนี้เรายังไม่พูดถึงนะครับก็เดี๋ยวเราจะมา พูดถึงเรื่องการตั้งทุ่นชิงหลิวไม้ตายนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ อี พี ที่แล้วนะครับผมได้แนะนำการ เลือกใช้คันนะครับ นักตกปลามือใหม่สามารถไปดูได้ในใน อี พี ที่แล้วนะครับ อันนั้นผมจะได้แนะนำอุปกรณ์ต่างๆไว้ให้กับนักตกปลามือใหม่นะครับไว้ ได้ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกใช้นะครับเลือกใช้คันและอุปกรณ์ต่างๆนะครับ โอเคครับ ขั้นแรกนะครับการตกไม้ตายนะครับ การตั้งทุ่นนะครับการตั้งทุ่นการตั้งทุ่นไม้ตายนะครับเราจะมีวิธีการตั้งอยู่ ที่เขาจะนิยมกันใช้เลยนะครับคือจะมีสองแบบนะครับคือตั้งแบบ ปิ่มน้ำ ทุ่นปิ่มน้ำนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือแบบค่อยๆไหลจมลงไปช้าๆนะครับ อันนี้คือการตั้งไม้ตายนะครับไม้ตายนะครับ ตำแหน่งตะกั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชุดนะครับอุปกรณ์นะครับ เนี่ย อันนี้คือ สายหน้านะครับ ตำแหน่งตะกั่วของไม้ตายนะครับเวลามาอยู่เวลามันอยู่กับพื้นนะครับตะกั่วมันจะแตะอยู่กับพื้นสมมติว่ามือผมนี่เป็นเป็นพื้นดินนะเห็นไหมฮะเป็นพื้นดินนะครับ นะครับตะกั่วจะแตะอยู่กับพื้น นะครับตะกั่วจะแตะอยู่กับพื้นอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับสมมุติว่ามือผมนี่เป็นเป็นเป็นดินนะครับ ตะกั่วจะแตะนะครับจะต่างจากพวก balance นะครับพวก balance ลอยนะครับแล้วก็กินดิบนะครับ วิธีการตั้งนะครับมันจะมีอยู่ เอาง่ายๆคร่าวๆเลยสำหรับนักตกปลามือใหม่นะครับ การตั้งแบบ ผมจะอธิบายเป็นสอง สอง สองอย่างละกันครับ ปิ่มน้ำกับ ค่อยๆจมนะครับ ส่วนทุ่นนะครับทุ่นที่เราจะเลือกใช้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นทุ่นที่มีลักษณะทรง นะครับ ทรงที่เหมือนเป็นหยดน้ำอย่างนี้นะ นักตกปลาเห็นไหมครับนี่เป็นทรงนะครับ เป็นหยดน้ำเนี่ยทรงหยดน้ำนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าไม้ตายเวลาเราจะวัด หรือว่าขึ้นคันนะครับ จะวัดจังหวะที่ ทุ่น ถอนขึ้นนะครับ ถอนขึ้นทำไมต้องวัดจังหวะถอนขึ้นนะครับ ทำไมต้องวัดจังหวะถอนขึ้น เดี๋ยวเราจะอธิบายอีกทีนะครับการตั้งทุ่นนะครับ ตั้งทุ่น การตั้งทุ่นไม้ตายนะครับ ให้ตั้งตะกั่วเปล่านะครับตัวเบ็ดไม่ต้องไม่ต้องใส่นะครับพอดีชุดนี้ผมมัดไว้แล้วนะฮะ ให้ตั้ง ตะกั่วเปล่านะครับการตั้งปิ่มน้ำปิ่มน้ำคือตั้ง คือเราจะถ่วงนะครับจะถ่วง ตะกั่วไปเรื่อยๆนะครับให้ทุ่น ให้ทุ่นค่อยๆจมลงไปแล้วก็ ให้มันโผล่นะครับปิ่มน้ำ สมมติว่ามือมือผมอ่าเดี๋ยวอันนี้ดีกว่านะครับจะได้เห็นชัดๆอ่าสมมติว่านี้ อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นน้ำนะครับมันทัดเป็นน้ำนะครับเวลาเราตั้งทุ่นนะครับเราไปเห็นไหมครับอ่าเวลาตั้งทุ่นนะครับ เราจะค่อยๆตั้งตะกั่วไปเรื่อยๆนะครับ จนทุ่นปิ่มน้ำ นี่ครับ จนทุ่นปิ่มน้ำ อาจจะเห็นโผล่ขึ้นมาแดงๆนิดนึงเงี้ย นะครับ อันนี้คือการตั้งไม้ตายแบบปิ่มน้ำนะครับอ่า ปิ่มน้ำนี่คือ นักตกปลาที่ใช้ตามบ่อนะครับมันจะไวนะครับมันจะไวต่อการ ต่อการกินของปลานะครับต่อการเข้าเหยื่อของปลานะครับก็เลย ส่วนมากนะครับนักตกปลาก็จะใช้ตั้งนะครับปิ่มน้ำนะครับตั้งปิ่มน้ำนี้นะ พอเราได้แล้วนะครับพอเราได้ปิ่มน้ำแล้วนะครับทุ่นปิ่มน้ำนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็รูด stopper แล้วก็ หาหน้าดินนะครับโดยที่ยังไม่ต้องใส่ตัวเบ็ดนะครับ พอเราได้แล้วนะครับเราก็หาหน้าดิน เราอาจจะตั้งไว้ที่ สองข้อสีนะครับ สามข้อสีนะครับ อ่าแล้วแต่ว่าท่านใดจะต้อง จะกำหนดขนาดไหนนะครับ นะครับ ผมจะอธิบายอีกรอบนะครับการตั้งไม้ตายนะครับเป็นตั้งแบบปิ่มน้ำนะครับอ่าตั้ง เซตตะกั่วนะครับยังไม่ต้องใส่ตะเบ็ดนะครับ เราจะค่อยๆเล็มตะกั่ว จนทุ่นขึ้นมาปิ่มน้ำอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาปิ่มน้ำนี่เรียกว่าปิ่มน้ำนะครับ พอเราได้แล้วนะครับเราก็ลูก stopper ยังไม่ต้องใส่ตะเบ็ดนะครับหาหน้าดินนะครับ เราอาจจะตกสองข้อ นะครับสามข้อนะครับสี่ข้อแล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนนะครับ แล้วนะครับ สายหน้านะครับสายหน้าที่แนะนำ สำหรับตกไม้ตายนะครับ ที่นักตกปลาทั่วไปเขานิยมกันเลยก็จะมีก็จะเป็นสายหน้ายาวประมาณสามนิ้ว นะครับ สายหน้าจะยาวประมาณสามนิ้วนะครับ เนี่ยจากมัดจากข้างล่างฮะเห็นไหมครับมัดจากข้างล่างไปนะครับ นี่ฮะ ตะกั่วนะครับเนี่ย มันจะอยู่เก็บนะฮะ เห็นไหมครับ ประมาณสามนิ้วฮะประมาณนี้ นะครับอยู่ประมาณสามนิ้วนะครับบางคนก็ผูกยาวกว่านี้ก็มีนะฮะ สี่นิ้วห้านิ้วแล้วแต่แล้วแต่อันแล้วแต่ระดับความชำนาญของเขานะครับแต่เราเป็นมือใหม่แล้วก็ เนี่ย สามนิ้วนะฮะใช้ทั้งบ่อหรือว่าธรรมชาติได้หมดนะฮะ อันนี้เลยครับมาตรฐานเลยสามนิ้วนะครับ สามนิ้ว พอ เราหาหน้าดินตั้งทุ่นได้ หาหน้าดินได้นะครับ แล้วเราจะตกกี่ข้อนะครับลักษณะการวาง การวางของไม้ตายนะครับ เวลาอยู่ เวลาอยู่ หน้าดินนะครับ มันจะอยู่ลักษณะแตะนี้ฮะ อันนี้คือตั้งทุ่นปิ่มน้ำนะครับปิ่มน้ำนะฮะ ลักษณะทุ่นลักษณะอ่าโทษทีฮะลักษณะ อ่า ตัวลูกหมุนหรือว่าตะกั่วนะฮะจะแตะอยู่ประมาณนี้ฮะ จะแตะเบาๆเงี้ย จะแตะอยู่เบาๆอย่างนี้เลยนะครับ ตะเบ็ดก็จะนอนเนี่ยตะเบ็ดก็จะนอนเรียบยาวอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ นี่ครับตะเบ็ดก็จะนอนเรียบยาวอย่างนี้นะครับ เวลาปลากินเหยื่อนะครับ เวลาปลากินเหยื่อ อ่า มันจะ ทำไมนะครับทำไมเราต้องวัดจังหวะถอนนะครับดูฮะลักษณะกายภาพของมันครับไม่ตาย นะครับบางทีก็ไม่ถอนเสมอไปนะครับบางทีเดินก็มีนะฮะ ยกยกเดินก็มีนะครับ อ่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนี้ฮะว่าทำไมมันมันมัน ถึงถอนนะครับอย่างเช่นตะกั่วตอนนี้มันแตะหน้าดินอยู่ใช่ไหมครับ นะครับเวลาปลามันเวลามันกินนะ สมมตินี้มันอยู่อย่างนี้นะลักษณะนี้ครับ พอปลามันกินนะครับ เนี่ย มันจะยกตะกั่วนะครับพอยกตะกั่วปุ๊บทุ่น ทุ่นเราก็จะถอน ทุ่นเราก็จะ เดี๋ยวเราต้องก็จะถอนนะครับ อาจจะถอนหนึ่งข้อนะครับสองข้อนะครับ ถ้าเป็นปลาพวกตะเพียนนะฮะพวกปลาตะเพียนปลายี่สก ค่อนข้างอาการค่อนข้างจะชัดเจนยิ่งปลาตะเพียนนี่ ถ้าถ้ามันเข้าเล่นเหยื่อมันจะ ดูดกินดูดกินพอมันเข้าป่านะจะยก ขึ้นเลยฮะจะยกพรวดขึ้นนี่เลยนะครับ ปลายี่สกก็ค่อยๆยกนะครับเราจะดูลักษณะออกนะฮะ บางตัวบางตัวอาจจะกิน ยกยก เอียงเดินเดินงี้นะครับทีทุ่นเดินงี้เอียงงี้ วัดได้เหมือนกันนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะที่กินฉลาดนะครับปลานิลบางตัวนะครับกินยกนิดเดียวฮะแต่ตะกั่วไม่ยก นะครับบางทีมันดูดดูดเหยื่อดูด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 แล้วก็เดินนี้ก็มีนะครับปลานิลนะครับ บางตัวก็ยกขึ้นเลยก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งนะครับการตั้งทุ่นแบบไม่ตายนะครับตกไม่ไม่ตายนะครับทำไมเราถึงวัดทุ่นไม่ตายตอนจังหวะถอนนะครับ มีอาจารย์มีบุคคลหลายท่านนะครับที่เก่งๆเขาบอกว่า ทุ่นถอนนะครับ คือความงดงามของไม้ตายนะครับคำนี้เป็นคำที่ ใช้ได้นะครับเป็นคำที่ติดนะครับ ติดหูทุกคนนะครับสำหรับตกปลานะครับ อ่าและอีกวิธีหนึ่งนะครับการตั้งทุ่นแบบไม่ปิ่มนะครับ ตั้งทุ่นแบบไม่ปิ่มน้ำคือยังไงนะครับ ก็คือเราก็ถ่วงตะกั่วเหมือนเดิมฮะแต่ทุ่นจะค่อยๆค่อยๆไหลจมอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็คือตั้งไม่ตายเหมือนกันนะครับ อ่าตั้งไม่ตายเหมือนกันบางคนก็ชอบแบบนี้ฮะ พอเราพอเราเซตตะกั่วนะครับมันจะเริ่มมันจะค่อยๆจม จมอย่างนี้ไม่เอานะครับอันนี้คือไวไปนะฮะ จมลงไปเลยเงี้ยคือไวเกินนะครับแต่ถ้าค่อยๆจม ลงไปช้าๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็ตกได้นะครับตกได้ไม่ตายนะครับเวลากินมันก็จะถอนเหมือนกันนะฮะยกเหมือนกันนะครับแต่แต่ตำแหน่งตะกั่ว เวลามันแตะพื้นนะครับ เวลามันแตะพื้น มันอาจจะแตะเยอะเยอะเอ่อเยอะกว่า เยอะกว่าที่ตั้งปิ่มน้ำนะครับอาจจะนอนอย่างนี้นะฮะ อาจจะนอนลักษณะนี้ไม่ไม่แตะขนาดนี้นะครับ อาจจะนอนลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าตั้งหนักไปแบบลงไวๆเลย ทุ่นจะนอนเงี้ย ทุ่นจะเอ่อโทษทีฮะ อ่าตะกั่วจะนอนอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราตั้งหนักเกินไปนะฮะการยกนะครับประสิทธิภาพในการยกก็ ก็จะ ไม่ดีนะครับทำให้ทุ่นไม่ออกอาการนะครับ อ่าส่วนเราจะรู้ไม่รู้ว่าเหยื่อหมดนะครับก็อยู่ที่ตัวผู้ตกเองนะครับว่าเหยื่อของของผู้ตกเนี่ย จะละลายช้าหรือไวนะครับ ส่วนไม่ตายนะครับส่วนมากเขาก็จะเกี่ยวขนมปัง ชิ้นขนมปังนะครับ บางคนก็ไม่เกี่ยวบางคนก็เกี่ยวแล้วแต่ถนัดนะฮะ แต่ส่วนมากก็จะเกี่ยวชิ้นขนมปังเพราะว่า ถ้าเหยื่อมันละลายไปอย่างน้อยยังเหลือชิ้นขนมปังให้ปลาได้ดูดแล้วก็ยกกินได้เหมือนกันนะครับ ก็นักตกปลามือใหม่ก็ลองไป ปรับเปลี่ยนปรับใช้ดูนะครับ เดี๋ยว ผมจะมีคลิปนะครับมีคลิปที่ผมไปตกมานะครับไม่ตายให้ดูอาการนะครับอาการทุ่น ว่าไม่ตาย อาการทุ่นไม่ตายเป็นยังไงนะครับ ว่ามันลักษณะมันถอน มันถอนยังไงนะครับ ลักษณะการกินนะครับการกินแล้วก็การถอนของทุ่นนะครับ นักตกปลามือใหม่นะท่านใดที่ไม่เข้าใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับว่า ว่าการตั้งไม่ตายคืออะไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการตั้ง ตกทุ่นแบบไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับ กด ติดตามกด ซับสไครบ์นะครับให้กับช่องเล็กๆนะฮะกับหลิว K9 นะครับเพื่อ นาๆที่ชอบในการตกปลานะครับก็จะไม่ได้พลาดอาจะ ไม่ได้อาจจะไม่ต้องพลาดคลิปนะครับสำคัญนะครับก็ พยายามจะ หา ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับจากประสบการณ์ของนักตกปลานะครับของของของผมเองนะครับที่ตกปลามานะครับก็ตกปลามาหลายปีนะแต่แต่ชั่วโมงการบินยังไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะนะครับ นะครับก็ตกมานะครับ ชั่วโมงการบินนะครับ ชั่วโมงการตกออกรอบเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็พอจะมีประสบการณ์นะครับลองผิดลองถูกนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe ไว้ด้วยกับช่องเล็กๆช่องนี้ครับหลิว K9 นะครับก็วันนี้ คงมี สาระเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ อ่าแล้วคลิปหน้าเราจะ มาเรียนรู้เทคนิคอะไรกันแล้วก็หรือว่าจะไปตกปลาที่ไหนกันก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม